ราคาทองที่มีความผันผวนในขนาดนี้นะคะ ก็ทำให้ร้านทองในหลาย ๆ ร้านเขาก็เป็นเป้าหมายเป็นจุดอ่อนสำคัญเหมือนกันนะ
อืม โอ้อย่างก่อนหน้านี้ก็โอ้โฮปล้นทองไปเกือบ200บาทไงตอนนี้ยังจับโจรคนนั้นไม่ได้เลยอะ
ใช่ค่ะ จอมโจรลูฟี่ใช่ไหมที่ใส่เป็นหมวกฟางนะคะก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะแทร็กรอยตามนะคะก็คาดว่ามูลค่าทองที่ชิงไปก็ประมาณเกือบ15
อื ม ครับ
ล้านบาทล่าสุดมีอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมเกิดขึ้นสดๆหมาดๆเลยนะคะเมื่อวานนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคนร้ายเนี่ยมาบุกเดี่ยวเลยนะคะคุณผู้ชมคาดว่าเป็นคนต่างถิ่นไปปล้นทองค่ะครั้งนี้ได้ไป60
ครับ
บาทเดี๋ยวชวนคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าอุกอาจเลยนะคะคนร้ายเข้าไปบุกเดี่ยวชิงทองห้างดังที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณผู้ชมดูพฤติการค่ะทุบกระจกตู้กวาดทองไปประมาณ60
อืม
บาทเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะที่ร้านห้างทองบุรพาภายในห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายได้นะคะลักษณะรูปพรรณเป็นชายรูปร่างเล็กสวมชุดสีดำแล้วก็ปิดบังใบหน้าลักษณะเป็นไอ้โม่งเลยคุณผู้ชมเดินพุ่งตรงเข้าไปภายในร้านไร้วี่แววการดูลาดเลาเลยนะคะจากนั้นชักอาวุธปืนขึ้นมาข่มขู่พนักงานและลูกค้าที่กำลังรับบริการอยู่ค่ะก่อนจะใช้ค้อนเนี่ยทุบกระจกตู้โชว์กระโดดข้ามเคาน์เตอร์เข้าไปกวาดสร้อยคอทองคำเรียบเลยนะคะประมาณ 3-4 ถาดคิดก็ราวๆประมาณ60 บาทค่ะทางด้านคุณวุฒิเดชหนูเอียดผู้จัดการร้านเล่าอย่างนี้ค่ะคนร้ายมีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะพฤติการเป็นแบบนั้นเลยไม่ได้พูดจาข่มขู่อะไรใดๆแต่ใช้ความรวดเร็วในการก่อเหตุค่ะทองที่ถูกชิงไปส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักเส้นละประมาณ1 บาทค่ะ
ครับ
เบื้องต้นจากการประเมินร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าน้ำหนักทองที่สูญหายไปสูงถึง60 บาทนะคะหรือไม่ต่ำกว่า50 บาทอย่างแน่นอนก่อนที่คนร้ายจะอาศัยความชำนาญเส้นทางวิ่งหลบหนีออกไปจากห้างอย่างรวดเร็วเลยค่ะทีนี้คุณวุฒิเดชให้การเพิ่มเติมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทางร้านของเรามีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอยู่บ่อยครั้งรวมถึงมีการติดตั้งระบบสัญญาณเตือนภัย4คอมเพื่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนอกจากนี้ร้านยังมีนโยบายความปลอดภัยในช่วงเย็นค่ะจะทยอยเก็บทองเส้นใหญ่เก็บเข้าเซฟก่อนนะคะ และเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีความสุ่มเสี่ยงที่มักจะเกิดเหตุการณ์ชิงทรัพย์อยู่บ่อยครั้ง ตามที่เคยได้รับการอบรมมา แต่คนร้ายก็ยังตัดสินใจลงมือก่อเหตุอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยค่ะ
แล้วทางเราก็เตรียมตัวมาครับว่าถ้ามีเหตุการณ์นี้ควรทำไงก็วางแผนตลอดไม่ว่าจะเป็นการโชว์ทองโชว์อะไรทั้งหมดแบบเหมือนตอนเย็นเราก็จะเก็บแล้วแบบเส้นใหญ่ๆเราจะไม่โชว์แล้วเราจะเก็บเข้าตู้เซฟแล้วเพราะมันสุ่มเสี่ยงมากครับเวลาช่วงเย็นเนี่ยเป็นเวลาที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการโดนปล้นมากเพราะผมก็ไปอบรมมาใช่ครับเรื่องไอ้เนี่ยไอ้เรื่องที่ไอ้ปล้นเนี่ยเขาบอกเลยเวลาช่วงเย็นเป็นช่วงที่สุ่มเสี่ยงมากกับการที่โดนปล้นเราก็เลยแก้ปัญหาโดยว่าทองชิ้นใหญ่ๆเราจะไม่ค่อยโชว์แล้วครับแบบประมาณช่วงเย็นๆเราก็จะเก็บไปหมดแล้วไม่โชว์
ในถาดนั้นประมาณเท่าไหร่ได้มีน้ำหนัก
ในถาด เขาหยิบไปประมาณถาด1 บาทครับแต่หยิบไปหลายเส้นอยู่ครับ ใช่ครับ
สองถาดได้ไหมครับเนี่ย
ประมาณคุยหลายถาดประมาณ3 ถาดครับ
3,000
3-4 ถาด
ประมาณ30 บาทได้ไหมรวมๆนะ
ผมว่าน่าจะเกิน
เชิญ
ประมาณได้ไหมครับประมาณแค่ประมาณ
ไอ้ประมาณนี้ผมไม่มั่นใจครับแต่น่าจะเกิน50
เพราะ
บาทขึ้นไป
มีรายงานนะคะคุณผู้ชมว่ารถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนั้นนะคะ ไปขโมยมาจากพื้นที่ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาประมาณสักบ่าย
ครับ
3 โมง หลังจากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุชิงทองที่ห้างโลตัส ประมาณ 6 โมงครึ่งใช้เวลาขี่รถมาประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็ลงมือก่อเหตุทันทีค่ะ คาดการว่าน่าจะมีการวางแผนล่วงหน้าอย่างเป็นระบบแล้วนะคะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภาค 9 ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเก็บหลักฐานอย่างละเอียด พร้อมเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้ในการหลบหนี ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีอย่างเร็วที่สุดนะคะ เนื่องจากเป็นคดีที่อุกฉกรรจ์แล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในพื้นที่ เหตุการณ์ครั้งนี้กวาดไปประมาณ 50-60 บาทนะคะคิดเป็นเงินค่าทองในปัจจุบันก็เกือบ 50 ล้านบาทเหมือนกันนะคะ มูลค่าสูงเกิดขึ้นล่าสุดค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วมันจะเกิดมากกว่านี้อีกไหม เพราะว่าตอนนี้ราคาทองมันก็ถึงแม้ว่าอาจจะปรับขึ้นปรับลงบ้าง แต่แนวโน้มเนี่ยยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ท่านผู้ชมแล้วทองเห็นบาทหนึ่ง 70,000 80,000 มันก็ล่อตาล่อใจคนที่หวังจะปล้นคนที่เป็นโจรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีความเสี่ยงท่านผู้ชมเอาเฉพาะร้านทองในกรุงเทพตำรวจเขาประเมินกันเลยว่ามีเป็น100 ร้าน
ค่ะ